จากนั้นณบริเวณสนามเสือป่าหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์หลังเก่า นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันนวมินทรมหาราชา รวมพลังจิตอาสาทุกภาคส่วน ร่วมกิจกรรม โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ผู้นำท้องถิ่น จิตอาสา 904 และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระราชทานโครงการเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมของประชาชน โดยภายในกิจกรรมได้ร่วมกันเก็บขยะ ปรับภูมิทัศน์ กำจัดวัชพืช ผักตบชวา และทำความสะอาดบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สะพานเดชาติวงศ์ถึงหน้าสำนักงานโครงการชลประทานจังหวัดนครสวรรค์